สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
สวัสดีครับพบกับรายการ Try It รายการทางวิทยาศาสตร์ที่จะนำเทคนิคต่างๆมาช่วยคุณแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันแบบง่ายๆนะครับและวันนี้ผมอยู่ที่นี่ครับกับห้องทดลองของศาสตราจารย์ดร.แมทธิวผู้เชี่ยวชาญด้านการแก้ไขปัญหานั่นแหละนะครับเอาเป็นว่านะครับวันนี้ผมจะมีเรื่องอะไรที่จะทำให้ดร.แมทธิวนั้นต้องปวดหัวปวดใจมาฟังกันมาดูกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมไป
ตอนหลอดดูดดิน
โอ้ย วันหยุดแบบนี้ เชีย เสียงชัดเจน ห้องอะสนุกเลย ไม่รู้ฮะ สนุกมากอะ รายการอะไรเนี่ย โอ้มีภาพสามมิติด้วย อะไรวะเนี่ย ทำไมหลอดมันกินยากงี้นะ โอ้ยเซ็ง หลอดมันกินยากอ่ะ โอ้ ดีนะอยู่ในบ้านตัวเอง ไปกินข้างนอกนี่เสียบุคลิก
เป็นไรเนี่ย
ฮะทำอะไรอยู่อะ
ฮะดู YouTube อยู่
ทำอะไรอยู่ หืม
ดูเกมอยู่
เหรอ
จะซื้อเกมสักเกม แล้วเป็นไรเนี่ย
หืมพูดอะไร
ทำอะไรอยู่
ฮะ
ทำอะไรเนี่ย
จะดูดน้ำไง ก็กินโค้กไงพี่ทำไม
เอาแล้วอีกมือนึงก็จับหลอดก็ได้
ต้องแก๊กคนเรามันต้องมีบุคลิกที่ดีเข้าใจเปล่าบุคลิกไม่ดีเราสาวไม่ชอบ
อื ม โค้กให้สามีใครให้มาใครให้มา
ฮะ อ๋อซื้อมาเขาแถมมา
จริงเหรอ
เออ โอ้ย
อ้าวเข้าตายอีก
อ่ะ
อืมอืม
เจ็บ อ่ะ
แล้วมันเป็นไรเนี่ยทำไม แก๊สมันดัน
คือ แก๊สมันดันพี่คือมันมีวิธีที่ทำให้แบบมันสามารถกินอะไรจากกระป๋องได้ง่ายๆไหม
พอเห็นแล้วอยากจะเอาโค้กฟาดหน้า
<laughs> ทำไงอะ
จับ
จับไม่เอาไม่อยากจับ
ไม่จับ
มีวิธีไหมยังไง
อ่ะง่ายๆเลย ฝาที่เปิดเนี่ยมันจะมีรูอยู่
มีรูเสร็จแล้ว
แล้วตรงนี้มันหมุนได้
หมุนได้
ลองหลอดมาปุ๊บ
ปึ๊บเราก็หมุนปึ๊บ
หมุนมา
หมุนปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บเราก็กิน
ไม่ใช่
สะดวกขึ้นเยอะ นะหลอดมันหลอดไม่ทิ่มตาด้วย
ไม่ต้องถอดจะบ้าไงนี่เอาหลอดใส่ไปในรูนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวดิ แล้วมันก็จะไม่ขยับ
เฮ้ย
วิธีง่ายง่าย ใครๆก็ทำได้
ตอนผงซับมัน
แม่แว่นมันมัวจังวะ นี่ตัวหนังสือพิมพ์อ่านยากนะ จับหัวนี่วะ บ้าไม่มีใครเตือนเลย โอ้ ไม่เดี๋ยวนี้ตาเรามันเบลอๆวะ อ้าวแว่นไม่ชัดโธ่ อะไร โอ้ โอ้อะไรเนี่ยโอ้ย เช็ดเท่าไหร่ก็ไม่ใส่สักที โอ้ย มองอะไรก็เหมือนหมอกลง
เฮ้ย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 
พี่แมท
เป็นไรเฮ้ยตาเป็นไร
พี่แมท ฮะ
ตาเป็นไร
ตาเป็นผัวยาย
เอาแล้วไปไหนเนี่ย
อ้าวพี่แมทอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ ถอดแว่นดิถอดแว่นโอ้โหแว่น
โอ้
โอ้มัวเชียมัวเชีย
อ้าว
อ้าว
อยู่นี่เหรอ
เดี๋ยว
โอ้โหพี่ โหเซ็งเลยอะ
โอ้โห
มัววะ
อะไรวะเนี่ย
ใส่แว่นแล้วเหมือนตาบอดอะ
เป็นฝ้ากระจก
เออ เนี่ยผมว่าเนี่ยผมพยายามเอาผ้าถูกระจกอะนะแต่ว่าค่ามันก็แบบไม่ถกออกมาแล้วทีเอ้ยไม่ออกมาสักทีอะ
ไม่ถก จะไปออกได้ไงล่ะผ้ามันก็ไม่ได้เอาไขมันออกนี่
เนี่ยผมถูเนี่ยเดี๋ยวดูนะ
ไม่ออกหรอก
เนี่ยยิ่งถูยิ่งมันเนี่ยเละไปใหญ่แล้วเนี่ย
ถูก
แล้วทำไงดีอะ
มาพี่ช่วยมา มันเพราะอะไรรู้ป่ะมือเราเนี่ย ไปจับเลนจับนู่นจับนี่
เมื่อกี้ไปกินข้าวมาจับแล้วก็จับแว่น
นี่
โอ้
วิธีแก้ง่ายๆ ถ้าไม่มีแอลกอฮอล์ ใช้นี่เลย
ใช้นี่เอ้ากี่บาทอะ
2,000 ล้าน
2,000 โอ้2,000 ล้านไม่มี200ยังไม่มีแล้วเนี่ย
นี่คือ
แล้วนี่คือแป้งเด็กทำไง
แป้ง แล้วก็เทโรยเข้าไป
จริงเหรอพี่จะได้เดี๋ยวก็เละไปใหญ่หรอก
แป้งเนี่ยมันช่วยซับไขมันเชื่อพี่
เอาอีกแยะโม้อีกแยะ
คุโรบุตะ คุโรบุตะ ขอบคุณคุโรบุตะ
โอ้นี่พี่เลี้ยงหมูไว้ในนี่ด้วยเหรอ
เฮ้ยพี่มีผู้ช่วยคนหนึ่งชื่อคุโรบุตะนี่ก็มีแป้งแล้ว
อ่าเสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่แดงน้ำตาลแล้วก็
นี่ก็แป้ง ทำซาลาเปากิน
ทำซาลาเปากินเลย Oh no! แล้วไงต่อ
ใช่เหรอ
ต่อย
เสร็จแล้วเอามาถู
<laughs> ถูกแล้วจบ
ถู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  เคยเล่นสนุกเกอร์ปะ
ฮะ
สนุกเกอร์
เวลาแป้งโรยแทงอย่างเงี้ย
มันจะลื่น
มันจะลื่น
แล้วก็มือมันจะใสๆ
โอ้มันก็โอ้ช่วยได้
ใส่ได้เลย
โอ้ใส่ได้เลยนะ โอ้โห ขอบคุณพี่แมทมากครับ
ไม่ใช่อยู่นี่
อ๋อ
ยัง
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ